ช่วงนี้กระแสข่าวเรื่องอนาคตของเอ็นโซ่ มาเรสก้ามาแรงไม่น้อย หลังจากพาเชลซีฟอร์มลุ่มลุ่มดอนดอนซีซั่นแรกของเขากับสิงห์บลูมีทั้งช่วงที่ทีมพุ่งขึ้นรองจ่าฝูงและช่วงที่ตกลงมาอยู่อันดับ หก จากการชนะแค่ สาม จาก แปด เกมลีกหลังสุด แถมยังเพิ่งตกรอบ เอฟ เอ คัพด้วยน้ำมือไบรตัน ด้วยสถานการณ์แบบนี้ทำให้ร้านรับพนันลดอัตราต่อรองว่ากุนซืออิตาเลียนอาจโดนปลดเร็วๆนี้ แต่ล่าสุดเมื่อ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวสายตลาดซื้อขายคนดังออกมายืนยันว่าเชลซียังเชื่อมั่นในมาเรสกาและพร้อมให้การสนับสนุนต่อไป เอ็นโซ่ มาเรสกาจะได้รับโอกาสจากเจ้าของสโมสรไม่ใช่แค่ซีซั่นหน้าแต่รวมถึงอีกสองปีข้างหน้า พวกเขายังมั่นใจว่ามาเรสกาคือคนที่ใช่แม้ผลงานระยะหลังจะไม่ค่อยดี โรมาโน่กล่าว ไม่มีอันตรายใดๆทั้งนั้น ไม่มีปัญหาอะไรเลย เชลซีเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บเยอะและตลาดเดือนมกราคมก็ไม่ได้ง่ายแต่มันคือแผนระยะยาว พวกเขายังแฮปปี้กับมาเรสกามากทั้งเรื่องแนวทางการทำทีม แท็กติกและสภาพจิตใจที่เขานำมาสู่ทีม เชลซีจะไม่เปลี่ยนใจจากมาเรสกาและพวกเขาได้ประชุมเรื่องตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์กับเขาแล้ว มาเรสกามีส่วนร่วม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับแผนเสริมทัพ ดังนั้นตลาดหน้าร้อนนี้จะเป็นช่วงเวลาสำคัญของสิงห์บลู พูดง่ายๆว่าเชลซีพร้อมหนุนมาเรสกาต่อไปแบบไม่ลังเล แฟนๆเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ